พาทุกท่านมาขึ้นลิฟท์ที่โรงจอดรถโรงพยาบาลสุรินทร์ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตึกจอดรถที่เปิดใหม่สิบชั้นนะครับผมซึ่งจะมี อ่าลิฟต์ให้บริการนะครับผมนี่ผมจะพาทุกท่านขึ้นชมลิฟต์นะครับผมมันขึ้นรวดเร็วนะแป๊บเดียวครับผมผมจะขึ้นไปชั้นสิบแล้วก็ลงมา ชั้นสามคืนเราจอดรถชั้นสามนะครับผมนะฮะ นี่ดูครับเขาจะมีกระจกให้เรามองเราจะมองเห็นด้านนอกนะครับระหว่างที่ลิฟต์ขึ้นนะครับผม มันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นสุดๆเลยครับ เนี่ยขึ้นแป๊บเดียวครับชั้นสิบครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ถึงแล้วครับผม แป๊บเดียวนะครับ นี่อันนี้เราภาพนี้เราถ่ายเมื่อวันเสาร์เนาะคนไม่ค่อยมีมันจะโล่งครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นสิบครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผมนี่ฮะจอดรถได้นะพันคันนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะลงไปชั้นสามคืนนะครับผม นี่ลิฟต์ขึ้นลงแบบรวดเร็วครับทำงานเร็วครับ ประตูปิดนะครับแล้วก็ไปที่ชั้นสามนั่นเองนะครับผม แป๊บเดียวครับ ไม่กี่วิก็ถึงชั้นสามแล้ว นะครับ ดูครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเวลาอยู่ข้างในลิฟต์นะครับ มันจะเห็นภาพแต่ละชั้นแต่ละชั้นแบบนี้เลยครับผม ดูครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วชั้นสามนะครับผม จอดฟรีครับช่วงนี้เห็นเห็นว่าจอดฟรีครับ นี่ฮะลองไปขึ้นลงดูนะครับผม